ขันธมาร มารก็คือขันธ์อันได้แก่ขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารและก็วิญญาณหรือนามรูปหรือกายใจของเรานี่แหละคือการปฏิบัติธรรมะในศีลในสมาธิในปัญญานั้นจะต้องใช้กายใจนี้ปฏิบัติแต่ถ้ากายใจนี้เกียจคร้านไม่อยากปฏิบัติหรือท้อแท้ทางกายทางใจไม่ต้องการที่จะปฏิบัติไม่ทนต่อความหนาวความร้อนความหิวกระหายหรือไม่สบายกายไม่สบายใจต่างๆคือต้องประสบกับทุกขเวทนาก็จะไม่สามารถที่จะทนได้อาการเหล่านี้ก็ไม่สามารถที่จะปฏิบัติธรรมะได้หรือปฏิบัติได้ก็ไม่เต็มที่อาจจะขาดตกบกพร่องเหตุก็เพราะมีกายใจอันนี้แหละเป็นอันว่าขันธ์คือกายใจอันเนี้ยจะเป็นมารต่อการที่จะปฏิบัติในศีลในสมาธิในปัญญาทำให้ไม่สามารถบรรลุถึงความบริสุทธิ์จากกิเลสทั้งหลายได้หรือดับทุกข์ได้ก็จะไม่สามารถบรรลุถึงสันติของใจคือจิตใจไม่สงบและเหตุที่ทำให้ไม่ได้ศรัทธาไม่ได้ปัญญาก็เพราะว่ายังมีความยึดถือในขันธ์ห้าหรือกายใจอันนี้ว่าเป็นตัวเราของเรานั่นเองฉะนั้นจึงเรียกว่าอุปทานขันธ์ ขันธ์เป็นที่ยึดถือว่าเป็นตัวเราของเรา เมื่อมีความยึดถือดังนี้ นอกจากไม่สามารถที่จะปฏิบัติธรรมวินัยหรือปฏิบัติในศีลในสมาธิในปัญญาได้ ก็ยังไม่สามารถที่จะได้ศรัทธาความเชื่อหรือได้ปัญญาความรู้ตามที่พระพุทธเจ้าได้ทรงตรัสเอาไว้ว่าขันธ์ทั้งหลายคือกายใจเนี้ยมันเป็นอนิจจังคือขันธ์ห้าหรือกายใจนี้หรือนามรูปเป็นอนิจจะไม่เที่ยงเป็นทุกขะเป็นทุกข์ทนอยู่ไม่ได้ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเป็นอนัตตาคือไม่ใช่อัตตาตัวตนไม่สามารถที่จะเชื่อไม่สามารถที่จะรู้ในสัจธรรมตามที่ได้ทรงตรัสสอนไว้เพราะว่าขัดต่อความยึดถือของตนคือยึดถือว่าเป็นตัวเราของเรา ครั้นมาสดับว่า ขันธ์ห้า หรือนามรูปหรือกายใจนี้ไม่ใช่ตัวเราของเรา ก็ทำให้เกิดความไม่เชื่อจึงไม่เกิดปัญญาที่จะรับรู้ฉะนั้นขันธ์ห้าหรือ กายใจอันเป็นที่ยึดถือนี้ จึงเป็นมารขัดขวางต่อการที่จะละกิเลสและกองทุกข์เหตุที่ขันธ์ห้าหรือกายใจนี้เป็นมารทำให้ไม่สามารถละกิเลสและกองทุกข์ได้เหตุก็เพราะว่ามีอุปทาน คือความยึดถือ